เจอกับเด่นหนองแก เจ เอส พี ต่อยกันในพิกัดเฟเธอร์เวทครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ คู่นี้นี่ แฟนมวยแฟนมวยรอคอยเลยครับเตะขาต่อยหมัดด้วยกัน โดนเป็นหล่นโดนเป็นร่วงเลยครับคู่นี้ มุมแดงครับเพชรมรกตสามฟอร์มหลังนี่มีชนะคะแนนไฟป่าสอนณรงค์ฤทธิ์ แล้วก็แพ้คะแนนให้กับตวนเป๋สิทธิ์สามพยัคฆ์ครับที่บุรีรัมย์ ส่วนฟอร์มล่าสุดเนี่ยก็เอาชนะน็อกคนนี้เลยครับ ชนะน็อกเด่นหนองแก เจ เอส พี ยกที่สามที่ลุมพินี เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนครับ ส่วนเด่นหนองแกครับสามฟอร์มหลังมีชนะน็อกเหล็กไหลสอตะกรุดทองยกสอง ชนะคะแนนหมากแหลกสิทธิอิติสุกโต แล้วก็แพ้น็อกให้กับเพชรมรกต ศิษย์ดาบไหมเลยครับหรือเพชรมรกตโรงเรียนกีฬาโคราชในยกที่สามที่ลุมพินี เคยกดร่วงมาแล้วครับมุมแดงกดหล่นมาแล้วนะครับ รูปร่างดูจากมุมนี้เพชรมรกตจะสูงกว่านิดหน่อย แต่นักมวยทั้งคู่ก็ไม่ใช่มวยตัวสูงนะครับ เป็นมวยรูปร่างหนา ทรงมวยนี่ถือว่าใกล้เคียงกันมาก เตะขาต่อยหมัดแรงครับ เป็นพวกที่ไม่ชอบชกครบห้ายกครับคู่นี้ ต้องมาดูครับ ใครจะหล่นหรือเปล่า มาดูยกสามครับหลังจบสองยกเนี่ย ทางด้านเพชรมรกตก็ยังได้เปรียบอยู่นิดหน่อยครับห้าต่อสี่ มวยซ้ายนะครับเพชรมรกตเด่นหนองแกขวา ห้ามกระพริบตาครับแฟนมวยเอาแข้งซ้ายทักไปก่อน เตะซ้ายต่อยซ้ายแรงอยู่ที่แดง ขวาทั้งแถบอยู่น้ำเงินครับ รูปร่างนี่ถือว่าเหมือนกันครับหัวไหล่กว้าง ลำตัวหนา ต่อยแต่ละทีนี่ก็มีเสียงเฮครับโอ้โหดูครับแกเหวี่ยงแต่ละทีครับเพชรมรกต ถ้าจับโฟกัสได้เน้นๆเนี่ยแหมร่วงแน่ครับอยู่ที่ใครโดนครับนี่มาแล้วครับเพชรมรกต เอาแข้งขวา ทรงมวยนี่คล้ายมวยสากลครับ เตะล่างเข้าไปทีนึงโดนคืนขวามาเหมือนกันครับเพชรมรกต ขยับขยับครับเด่นหนองแก่แข้งขวาเข้าไป คู่นี้ต้องพิถีพิถันนิดนึงครับ จะออกมั่วซั่วไม่ได้ครับเดี๋ยวช่องเปิด ถ้าออกเยอะและช่องเปิดนี่คู่ชกสวนตูมเดียวมีโอกาสหลับเลยเอาแข้งขวาแหมสวนซ้ายยังไม่โดนครับ แข้งซ้าย เตะไปบริเวณแขนเลยครับ เป็นการตัดกำลังอย่างหนึ่ง เอาขวาจับได้จับได้สวนด้วยซ้ายครับยังโดนไม่เต็มเด่นหนองแกผายมือเลยครับบอกว่าไม่เป็นไร อ้าวซ้าย ขยับขยับซ้ายไม่ถึงครับแต่แข้งซ้ายโดนครับโดนเต็มพุง หมดยกที่สามครับ แหมดูแผ่นหลังครับดูมัดกล้าม หลังจบยกที่สามเนี่ยทางด้านเพชรมรกตก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับประมาณเจ็ดต่อสี่ แฟนมวยก็ไม่กล้า ต่อแพงนะครับ มาดูยกที่สี่ครับใครจะหล่นใครจะร่วงเอาแข้งขวานี่ครับแหมเหลื่อมตัว บิดนิดเดียวครับเด่นหนองแกล้มลงไป เดินขึ้นมา เดินช้านี่โดนแข้งซ้ายเลยครับดูครับอ้าวขวาเข้าเหมือนกันขวาจับได้คืนซ้ายครับซ้ายอีกทีโอ้โหดู เตะเกือบถึงคอครับเพชรมรกตมีหมัดซ้ายด้วย ตอนนี้ตั้งรับนะครับเพชรมรกตแต่ตั้งรับแล้วแกออกอาวุธครับ ขยับซ้าย เดินช้าโดนเลยครับ ขยับแหมเข้าไม่ถึงแล้วครับขวาอีกที อุ้ยโดนหมัดขวาเหมือนกันครับเพชรมรกตโอ้โหโดนเต็มๆเลยครับแต่ยังทนได้ อ่าตั้งกำแพงไว้ ฉลาดครับ เดินเข้ามาซ้ายยังติดบัง แกจะเหวี่ยงขวาอย่างเดียวนี่ครับโดนอีกแล้วครับเอาละครับโดนแต่ละทีมีเสียว แต่กว่าจะเข้าไปต่อยได้นี่ต้องรับแข้งไปก่อนครับ อ้าวขวามายังไม่ถึงโดนซ้ายจับได้เตะล่าง ดันไปครับ วงในเป็นไงแหม่ตีไม่ได้ครับตีไม่ได้ เดินไวแล้วครับเด่นหนองแก โอ้โหแต่ดูลูกถีบครับ มีทั้งแข้งมีทั้งถีบซ้ายอีกทีขวาคืนมา ขยับเก่งลำตัวเลยครับแหม รู้เลยครับว่าทางด้านเด่นหนองแกจะต่อยลำตัวต้องเกรงไว้ก่อน ลืมเก่งไม่ได้ครับ เหมือนจะมีเลือดมา แล้วด้วยครับเด่นหนองแก โดนซ้าย โดนเข้าไปที่แขนบ่อยๆนี่ก็ไม่ดีครับเดี๋ยวไม่มีแรงต่อยสำหรับเด่นหนองแก หมดยกที่สี่ครับโอ้โหยกนี้นี่ เพชรมรกตเตะซ้ายได้ดีมากครับ พยายามจะเข้ามาทำแหละครับทางด้านเด่นหนองแก่ แต่แข้งซ้ายของเพชรมรกตนี่แกก็เตะไม่บรรยะบรรยังเลยครับ หมดสี่ยกเนี่ยทางด้านเพชรมรกตได้เปรียบประมาณเจ็ดช่วงตัวครับ อ่ะอุ้ยจังหวะนี้เสียหลักล้มลงไปครับ ลุกขึ้นมา หมัดแน่นอนครับยกนี้ซ้ายอีกทีซ้ายไม่เอาเตะหลุดไม่ได้นะครับเตะหลุดเดี๋ยวโดนสวน เดินไวแล้วครับโดนซ้าย นี่ครับอาวุธแกหลากหลายกว่าครับทางด้านเพชรมรกตมีถีบมีเตะมีหมัดมีแยบด้วยครับ เด่นหนองแกนี่แกจะเข้าไปจ้วงอย่างเดียว โอ้โห เดินออกเลยครับโดนแข้งซ้ายแข้งนี้ ก็ถือว่าความพยายามดีครับ ถ้าเพชรมรกตชนะไฟนี้นี่จะเป็นการชนะสองไฟติดเลย ไฟที่แล้วกดน็อกครับ แต่ไฟนี้น่าจะครบยก แล้วดูว่าเด่นหนองแกจะช้าไปแล้วด้วยครับ ถ้าเดินช้าๆแบบนี้นี่เรียบร้อยครับ เพชรมรกตนี่ อยู่วงนอกสบาย เอาอีกเครือกหนึ่งครับอีกเครือก แข้งขวา เข้าวงในก็จบครับ เข้าวงในตีไม่ได้ครับถึงตีได้ก็ไม่ทัน รอเสียงระฆังอย่างเดียวแล้วตอนนี้แล้วก็มาแล้วครับยกที่ห้าจบลงไป กรรมการก็รวบรวมใบให้คะแนนครับ ใบให้คะแนนที่สามแล้วก็ชูมือให้นี่เลยครับเพชรมรกตศิษย์ดาบไหมครับหรือเพชรมรกตโรงเรียนกีฬาโคราชครับชนะคะแนนเด่นหนองแก เจ เอส พี ไปนะครับก็เป็นการย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่งของเพชรมรกตนะ